ชื่อไมตีนะครับอายุ62นะครับเออมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องไขกระดูกสันหลังปอ,อะทุกวันนี้อาการก็คือซีดซีดแล้วก็เหนื่อยง่ายถ้าทำงานหนักกรักษาก็รักษามาตลอดตั้งแต่ปี54เม็ดเลือดขาวก็ต่ำอยู่ที่ประมาณ1,003เม็ดเลือดแดงก็อยู่ที่เอ,อ,อ,อ16,11,12 นะฮะส่วนเก็ดเลือดก็อยู่ที่ประมาณแสนนะครวิธีรักษาคือจะต้องให้เลือดให้เลือดใน1นเดือนนะให้ประมาณ2อยูหรือ3ายูแต่หลังจากได้กินได้กินอาหารเสริมตัวนี้ลงไปแล้วทำให้เม็ดเลือดขาวเพิ่มจากพันหนึ่งมาเป็น2อ0พ2น0ี โดยใชร้ระยะเวลาการก,กินประมาณเดือนครึ่งน,นะฮะสาเหตุมาจากอะไรไม่รู้แต่ว่าผมก็ไม่ได้ทานอะไรยกเว้นอาหารเสริมตัวนี้นะฮะก็ทำให้ค่อนข้างมั่นใจว่าอาหารเสริมตัวนี้อาจจะมีส่วนทำให้เกล็ดเลือดและเม็เดเลือดขาวเพิ่มขึ้น